อ่าวันเมื่อในเป็นวัน ดี วันงามยามพองมีมังกลากัดซึนเย็นใส ขาวเขา ห้องความปันเก่านั่งปานายหมอนเมียติเตมาออกหมอกลัดนี้ อันความออกว่าออกสายเย้าเนี่ย มันก็ก็เตมีลูกมีหลานอยู่ตั้งเมืองเขเมืองไทยเมืองนอกเมืองค่ะเนาะ อ่าแลนในเมืองมาหลู่ตัน อ่าก็เป็นปอเป็นเม อ่า เป็นปู่เป็นนาย เป็นปีเป็นน้องเป็นปลาหน้าลุงเอาเส้นในขนาดเนาะพี่น้องค่ะ และเขาเขาสัมติลัดนี้เกี่ยวกับลุยลองว่า เขาโหลหู้ซักว่า สามปันก็เซ็ตเซียน สามปันก็เซ็ตเซียนค่ะเนาะพี่น้องค่ะ ก็เพื่อว่าคือซึ่งเงินเนี่ย เมื่อหนังเฮาค่ะว่าเออลูกหลานเฮามาหลู่ อ่านำหลู่เอเซมว่าค่ะนะ เขาคาติเลย อ่าก็อะไรก็ก็นั่นนั่นขนาดนะเขาสองมีตั้งเกียรติผ่านใจปัน อ่ามันก็เขาเขาถอมใน สู้ในมันเป็นตั้งหมดเนาะ อ่า คุยกะว่า คนเฮาคาตัวเหลียวเนี่ยมันอ่ำปองใจ เหมือนหนังว่าซื้อ ก้อนนั่นก้อนไหน อ่า นางเสียงนางสา อ่าสังโอสังละสังนุเจ้าในไหวกันเลยเนาะ เอามือหลูปอเมนเนี่ยเออลูกใจอ่ะ อ่าสังสู้สังสาสังอ้อเนี่ยเนาะก็ลัดดอกตกซื่อตกเสียงเขา อ่าอันมีเสอเมตตากรุณาสิเลใส่ศรัทธา อ่ามาดู มาตานมา อาวุถุเงินทอง อันนังกามากาเอ็นกายังลูกเกาใน ลูกใจสังโอเกาในวันในก่อนขนาดเนาะเพราะว่าตกสีตกเสียง อ่า ให้มันเป็นพรดีกู้สู่ซ้อมกุ้มซ้อมห้องเนี่ยเมเดียวเมตตาจืนใส อ่าในอกในใจเมเฮาอ่านั่นก็นายเฮา ดูต้านปั่นลูกเกาหน้า นางนู่นนางอิงก็ย่อเขาว่าตกตกซื้อตกเสียงนั่นขนาดเนาะ อ่า อัน อันในขนาดนี้นะค่ะ อ๋อพอเอาเฮาไผมาหลูก็เฮาหลู ตกซื้อตกเสียงมันขนาดขนาดเนาะเอาคันนับยำค่ะนับยำค่ะ นับยำถึงปทมีเกียวเขาภูมิไปหูเขาเจ้าในขณะ ในขณะพี่น้องค่ะ อ๋อเขาค่ะหลูเลยมีลองตั้งอ่าปองอ่าโฮเปียวมังกลาบันเขาก็มีตั้งหันใจนั่นขนาดเนาะ อ่าลูกเก๋าอันว่าซ้ำเทียงคนนึงอันว่าให้ลูกเก๋าอ่าไลกู้โสเอ่อขึ้นเมืองเมืองมหานิพพานนั้นว่านั่นก็ไปเมียนค่ะ อ่าเมืองเอ่อนิพพานนั้นว่านั่นอารมณ์มันตุกไกลนะค่ะนะ คำที่มาซับเลี้ยงนี่ว่า อ่า ปอยังตึกมี อ่า พอยังตึงมีโทสะโมหะโลภะ ไข่หาเงินไข่หัก ไข่ไหลเงินคำ สมา เป็นนายศีลนายธรรมใกล้เคียงการภาวนาก็มันเป็นอันพึกตายค่ะ <laughs> มันไปใจอันตีเสียนตั้งนิพพานฮะนะ เสียนตั้งนิพพานนวันนั่นใน โตโกคันธาเฮาเจ็บเฮามวยอ่าก็ อ่าอำไข่ไรดูเลยอิ่มมือจางซันตีโต ยุกตัวนำลงเฮาในในสองตีเข้าในเส้นทางนิพพานนี่ค่ะเนาะพี่น้องค่ะเอาค่ะพี่น้องค่ะเนาะ อ่าวันเมื่อไหร่ค่ะก็ใครมาลัดในวันนิพพานนั้นว่านั่นป้อเฮาฮอปั่นลูกล่างในเออลูกเออลานเนอ ให้สูให้ให้ลูกเกา ใจสั่งอ้อใจสั่งนู่ใจสั่งสาดเนี่ยอันตอกซื้อตอกเสียงเขาอันเขาเลยหลูมานั่นเขาห่านใจนั่นค่ะนะพี่น้องค่ะเออเพราะว่าสูเนี่ยอ้ำตกป้าซื้อ ใจลงในตกป้าซื้อนั่งลงในเนี่ยอ่าเหมือนจังว่าเขากันมีเจอเมตตาเจตนาอ่าหักเฮียงเปียงใหญ่เสเลยหลูต้านมานายก็เออหมอนก็เออปู่ก็เออพ่อก็เมก็ในนั่นขนาดนั้นนั่นก็ป้าก็ลุงก็ในนั่นขนาดนะก็จังไหนแลเพราะว่าเขาตอกซื้อตอกเสียงเขาในเขาจ้วมเขาเปตี้เขาห่านใจนั่นขนาดเขาก็มีเฮียงนั่นขนาดเนาะอ๋อเมก็สู้ต้องปันเกาเออแน่กึ่งตั้งเกาไล่เอาเงินเอาต้องในมือหลูตันปอก็เมเกาเออเนี่ยเออสั่งสู้สั่งสาเออเนาะนางนู่นนางอิงเออเอออันลูกเกา เอาอ่าตักแหลกตักผลเฮแลจู้ความเงินต้องพุทธุมาหลูตันมาอ่าในเมืองใต้ในเนี่ยก็เมเตเอากินเอาหลูเอากับซ้อมต่อปานต่ออากงดอพระตลาสังขายตนาเกียวเมียสามเปิงสามเจ้าสามป้าเส อีกเลย ลูกเก่ากะเหตุการณ์หังก็ให้ต่อโกสังกอยมันให้มีเงินมีคำมักมีใหญ่นำในคณะพี่น้องกันเนาะอันในคณะพี่น้องค่ะเนาะอ๋ออ่าเฮาคาถูกดีเลยย้อนซื้อส่งไหนค่ะอันว่าลูกเก่าให้ขึ้นเมื่อเมืองมหานิพพานเมืองนิพพานอันว่าในมันนำดูหังคาก้นที่เลือกเขาตั้งเสียนตั้งนิพพานในคณะปอยังตูไข่หางนี้ปอยังตูไข่หอยเงินหอยคำจ้าอ่าปอยังตึกว่าอ่าไข่กากองกามองไข่เฮ็ดปอยเฮ็ดลามไข่ลูกมุนตาพองเออเมื่อนังคาเลยอาซักอายุหกสิบแน่ตึกยอมสู้วันนี้พี่น้องเขาเนี่ยมันตึกไกลนะค่ะพี่น้องค่ะนะเออให้สูป้ออะไรเป็นตาหน้าจอมกุ้มจอมห้องสูให้สูป้ออะไรมีเยาให้มีแทงผีเตลานยายเลยกุ้นเตแก่มยายถึงกว่าตั้งใดไปตั้งใดเส้นตั้งตีแล้วผ่าดินลูกเกาสังอ้อสังสู้สังสวยอันหลูต้านมาในอันนั่งนู่นั่งเองนั่งสาเขาจะไหน ตั้มตีไรก็ให้เจ้าน้ำเจ้าไปน้ำตีเอ่อเอ่อกินเจ้าไปลินตีอยู่เจ้าป่าเพิงเมืองเขียเมืองไทยอ่ะเมืองตีไรฮะลูกเก่ากะตั้มตีไรก็ให้รอดเพรอดลานอ่าเสื้อในเนี่ยเฮาคารูสุตองบันค่ะอ่าให้มีอ่าขออปามังกลาอันจื้ออันใจมันค่ะเนาะเออให้ลูกเก่าไรนี่ป่าในก็มันว่ามันมันอันเฮาสุตองในมันดูเป็นยานสังขาเจ้าเขาเลยนายข่าวเขาเออลูกเก่าเออลูกสาวลูกมุนเก่าเออแก้งการภาวนาตาลาเปปักเปียดลองโตสามโมหามานาโลภาตั้งเสียงตูอย่าไปว่าเงินคำอย่าไปว่าอ่าตั้งห่างดีตั้งใครเคเปียนะ อันตีโตหนังโตยุคคันธาโตเจ้าเก่าในอ่ำเอายาวในปืนจองเลือกเส้นทางนี้ปันค่ะพี่น้องค่ะเนาะอันในเฮาคาถูกลีไลมีซึ่งไหนค่ะเออเพราะว่าเฮามีตานะ อ่ามีศีลาเฮมีอ่าตานะและศีลาในเนี่ยตาหน้าเตไลมาอันตั้งศีละ <laughs> เพราะเฮามีตาหน้าในเฮาเฮาเตกะเอาศีลาภาวนาตั้งดีก็เฮาทีมเหนียวนั่นขนาดพี่น้องค่ะเฮาจุนไรเฮาปล่อยเป็นไร อ่าคามได้มักไข่เนค่ะเนาะเมื่อกูปอค่ะกูปอกูเผาในค่ะเก็บไรปืนอันนึงค่ะเนาะ ไข่ก็เป็นก้นตีไก่ยำอ่าสงเกียกอ่า มืดอ่านดิกอ่านไล่ปันอ่านร้องอายาว่าปับปืนอันนั่นในในนั่นขนาดเนาะพี่น้องค่ะค่ะไรยามไรพัดมาอ่านมา เออมีมีมียาซีปาง ยาซีปางอยู่ในเหมวนตาในถึงผ้าสามเหง ขาขาปู่ย่าในขาหาเคหาพื้นขายหาตองขาย ขากะใกล้กับใจยาซีว่ะขาก็มีลูกสองก็หลอนก็ตุกเรียกก็เรียกไปใหญ่ก็ใหม่ประมาณนั้นขนาดนะเออกว่าไม่ยาซีสองอโลเปียกข่อยเจ้ายาซีเอาไข่ เฮาขามาดูตันเจ้ายาซีเฮาขาก็หึงเย้าเฮาขาเปีมาไข่เขามาเป็นนายยาซีปู่ยาซี อับเตป่นอ่าเปลี่ยนอะไรลองตั้งตุกข้าขันใส่ช่างในชาลองได้เนี่ยขาไข่ป่น เออก้อยกะว่ามีจ่องคือเตจ่องคือใครเงินหรือใครแล้วค่ะจ่องใครค่ำใครแล้วค่ะใครใครเอ่อเอ่อใครอะไรว่าตั้งอันอ่าเพราะว่าเอ่อนาวอ่ะตายว่าจังได๋รู้ อ่าจ่องสองคือเอ่อสองคือได้เอ่อสองคือได้ปีปากแปดนี่น่ะ อ่าอาปีอะไรค่ะเนี่ยอาก็มีอันหนึ่งคือคืออาแปดอะไรเนี่ยมีอันอะไรค่ะเออ เออวันเออวันเดินเอ่อเดินม้วนมามาแล้ว มาแล้วมาเลยมาเขาทำศาสนาเป็นยาซีก็ ขาจองกวางมาจุนในลูกในก็เปียดอ่ะเยอะก็เยอะกะกองก็หมอกันกองหมอพึกไปในค่ะพี่น้อง อะโลยปล่อยเปียลูกล่างก่อนเนี่ยไม่สงกายพี่นางเมียเดียวค่ะอยู่ลีกินวันค่ะเนาะโอ้ค่ะมังปกอยู่ลีค่ะอ่ามังปกอมอยู่ลีค่ะเนาะพี่น้องค่ะทัดลีปาทัดสีลูกอาโกเนาะค่ะมันอ่ำอ่ำมีวาเตว่าอ่ำเสียบเสียบค่ะเนาะพี่น้องค่ะเนาะอันไหน กำนายเนี่ย ล้วนค่ะนั่นน่ะ อายาคุณชิคาแกเขาส่งมาพามเฮ็ดอันเป็นก้นตีก้นเมือกนั่นค่ะน่ะเนาะ อ่า ยอบเอาลูกค้านั่นเนี่ยกะเฮครึ่งกลางทางค่ะเฮเมื่อคดีกันอ่าหนึ่งนายาเซปุยาเซในเถินนั่น ป้อป้อเหียมเหียมค่ะว่า ลูกค้านั่นก็เอาเมื่อนกะไก่ กะไก่หาปอหาเมเขาก็ อารู้ใจในป้อโอนป้ออ่อนเป็นกำเอาค่ะนะ อ่าก้อยกาข้าจงว่าอ้าปอหาตึกมีเจอปีฮีต่ำประโยชน์เจนอ่องห้อยอ่องแอด อ่าเจมลูกกะเย้าลูกออกอ่าต้องกะเย้าขะเย้าแล้ว สิที่ฮักให้เขาขึ้นเมืองนิพพานฮักให้เลือกเสียงดังนิพพานเอาหนึ่ง เอ่อกะเย้าปล่อยไปแล้วอืมปล่อยในกี่กุนเอากุนเด็ดด้วยกันนั่นค่ะเนาะกำไร อ่ากำไรเมใจเมียนวางอ่ะมันกำมาก็กำกว้าวคือมันกำมากว้าวคือเนี่ย อ่าใจในอ่อนเอนั่นค่ะเนาะใจอ่อนใจอ่อนอ่ากำไรสตินั่นเนาะสติวิริยะในของอ่าเจ้ายาซีกันในสวนปนาเสนะอ๋อสติเตดูเลยมานะปอเฮาทบเอียงก็ยาวเฮาทบทุกข้าก็ยาวเฮาทบตั้งหยัดผึดเอียงก็ยาวเฮาติแล้วสติตะลาในอ่า มักมันที่ใส่เฮาเออเนี่ยเนาะ ขาความตัวลูกค้านั่น แวะใครตายตายเอาเลือดปอออกอ่ะนะขุนสิแกมาพังตีเตงก็มใจก็นะตีเตก็ก้นวันก้นสวนก็ตีลุ่มลาด้วยถึงค่ะนะ ก็น่าขาในตัวยก็ยะปล่อยเปียด ยังก็เอาลูกก็เอาล่างก็เอา อืมเอาหังอ่ะ ขาจองกว่าไม่ป้วนกับเพียวตียาซีใจ อ่าใจปีฮีเมงนั่นทำตึกมีค่ะว่ะเออใจเมเลยลูกนี่นะเนาะก็ไม่ อ่าตัวได้เพียวยาวอ่ะหนึ่งค่ะแหละเนี่ยโพงได้ก็ตื่นมีอีดเมงได้มีอยู่หนึ่งครึ่งในนั่นค่ะเนาะเออไปก่อนไปก่อนนี่เขาอ่ะ ขึ้นมือก่อนนะนางเออเมื่อไรว่าใจปี้ฮีต่ำไปยอเจียนอ่ะเมียวเนี่ยส่งก้อยขึ้นมาเลยเนี่ยฮับเอาโพงไว้ค่ะพี่น้องค่ะอันไหนเนาะกำในมันจ่องเมงในมือได้มือค่ะว่ะก้อยกำมือเผียวไกเฮือนกำเดียว มันกล่องมาวนโดยอ๋อตันยอเจียนหักเนื้อปอเนื้อเมเนื้อลูกเนื้อล่างเนื้อลานเนื้อวันเนื้อเมืองเนื้ออ่าคู่เฮินคุยเย่ไผ่หักไผ่เปียงอ่ามันมือหนาวค่ะว่ะหนาวสามเดือนเจ็ดเดือนก็หายค่ะว่ะอ๋ออันนี้มันใจขันธาเกา อันนี้มันเป็นมันใจหังเฮอีนมันใจว่าตัวเกาตัวไม่เลยว่ามันเป็นแขกก้อยมันเป็นร่มเป็นเลี้ยงไว้กำเอายาเจ็บก็ยา ตายเอากำกลัวในค่ะว่าอ่ะเด็กขึ้นไหวปอกกาจูอ่าเจ้ายหันก่อน อ่าก็ไม่ อ่ากะขึ้นกาจูเจ้ายาซีนั่นฮะเนาะเออจังว่า อ่าไปไล่เขาว่า อ่าใจปีที่ตึงมีตีโผใครโผนั่นขึ้นเมื่อรู้แลด้วยถึงมันในใจมันว่นอิดก้อยค่ะว่นอิดอ่อนก้อยอ่ำว่นน้ำค่ะนะเอออันไหนก็ให้มันขึ้นมือจ้างกำเทียงก่อนค่ะว่าไปไปนุ่งปันกำเดียวค่ะว่า อ่าโผมันจะเป็นตะเปเจ้ายาเซียค่ะ เอออันไหนค่ะนะเออจังว่า อ่าถึงตีมันนางพอจ้างกำไรเฮแลกว่าเขาในเถินเหมาวันตาอ่าเถินหลงลึกๆก็เป็นยาซีนายาซีปุยาซีเหอ่าเป็นโผเป็นเอ่อเมกันก็ยามเป็นโผเป็นเมกันก็ปีฮีตามไปย่อเสียนใครไรเออใครอยู่ซ้อมนอนกบกูกันในก็มีอันนั้นขนาดเนาะพอยังตุ้งมีอยู่ในแดมไรค่ะว่าเสียนังนี่ปานเนี่ย อำกว่าไรค่ะพี่น้องค่ะโอ้ง่ายๆค่ะนะ ให้เพทาปารมีให้มีใจศรัทธาจากาศรัทธาปารมีอ่าโตมีใจตั้งเสียงตั้งไหลไว้เพ่งเป้งกันฮักติเตก่อมใจอ่ำอาจังก่อมใจพอหักหนาก็เป็นปีฮีตำปยโมหะอาสุมกุมงุมตันอ่าอ่องอ้อยอ่องแอกูลูกก็เป็นนั้นกูลานก็เป็นนั้นอ่ากูสัตวาเป็นนั้นในอันไหนมันมันใส่เส้นทางนี่ปัน อาจารย์ว่าอันอันเฮาเขาว่าตื้นขึ้นเมืองนี่ป่าน้ำมันในเนี่ยมันไปเมียนนะพี่น้องค่ะนะเออจังว่าการการในเฮาคู่อยู่ก็น่ะว่า อ่ากำในคดีเอาความอ่ากวนเท้าสักกิมีพามาหมอลำนี่พี่น้องค่ะเอออันคำว่าใครเนี่ยเป็นตลาเนาะตลา เออ กุ้ยหนาตูคันให้รู้เนี่ย คาเดคาเดลัดนี้อ่ามีก้นกองค่ะว่าเมื่อป้นมาอ่าเมื่อป้นมาใครมีสำปากปีค่ะเนาะ เออเนี่ยว่าเฮามือกันต่อ อ่าก้นเฒ่าก้นเก๋เนี่ยว่ากูปอกเปิ้นนำไก่สงนุงผัดตรงไล่ตาขาตาโหนั่นขนาดเนาะ เออเมื่อนุงอ่ามันว่าเมื่อเปิ้นได้เมื่อกันต่อฮอเปียวมังกะลาอโล เจมกวางเจมมองเจมคู่หลูโคตานมันอ่าเปิ้นเมื่อนับยำนั่นขนาดเนาะมันบ่เป็นก้นตีหมอฮอหมอเปียวเออจังว่าเพราะสติเฮาลืมใน มันทำมาหนึ่งสินเอ่อผัดตรงไล่ขาล่าลงนั่นขนาดกูพวกในวันก้นใจได้เขาส่งนะเขา วันกันหนึ่งผัดตรงไล่ตาขานั่นขนาด อะโลยก็ไรก็สุนุงผัดตรงไล่ตาขาลงมาในมากันโตกันในกำฮับอ้อมาเมื่อไรว่าสู่จอมเพียงทุ่งลีลีเมื่อนุ่งกวนใต้อันกา เขียนหูอ่าไว้จ้ามันเฮกา อันนั้นมันนุ่งผัดตรงมากันโตอากำหัวเฮ็นก็ไม่ กวนเจนันทำมันก็มีหยานนั่นหั่นน่ะอ๋อเขาค่ะผู้ใหญ่เขาค่ะสติหลวงเขาค่ะผู้มีไปหูหลวงเขาค่ะเออ เอ่อ ก้อยกายอย่าอย่าไปลืมสติวิริยะขนาเฮ้อเขาได้พวกจ้านะก็บ่เป็นครูสอนสัวสูว่าให้เขามีสติวิริยะจังไรเนี่ย เอออย่าไปลืมถอดผัดหลงไล่ขาล่าลงนั่นขนาเพราะว่าเอ่อเอ่อเงาไล่ก็ไปหลังในขณะเพราะเงานุ่งผัดหลงไล่เขาค่ะก็นุ่งผัดหลงไล่มาค่ะเออเพราะว่าเจ้าเขาคำนุ่งผัดหลงไล่เมื่อไรเขาค่ะสองก้อยมากันโตว่าขนาดนั้นเนี่ย เอออันในขณะพี่น้องค่ะแต่ว่าสติวิริยะในนี่อ่ามันก็ดูไล่ซับตัวซับคิงเขาตาเสเนี่ยการสติวิริยะในไหน มังพอเขาคู่น่ะในก็เขาหมอลืม <laughs> เมื่อหนังคาได้มันเป็นนางสมีนางสำเนียวนางกาจัดไตอ่ะในภูมิห้องความในจันในเสียงเออก้อยกาวาสนาเจตนามี อาสิเลวาสนาเนี่ยยาอะไรค่ะลองออกไล่สุดนะมันมีเย็นนั่นขนาดนะพี่น้องค่ะซ้ำยองขึ้นอีดในกันขนาดเนาะอาลูพวกเบิ่นยองในเอาลีทอมนาคาพี่เออลีทอมนาคาพี่หมอความในมันก็ไขมาออกให้มีก็มีเสกขนาดก็ค่ะพี่น้องค่ะใจว่าอาลูเป็นเมคู่ลงเป็นแก่เน้นแขนนั่นเนอในใจค่ะเออพี่น้องเขาตั้งแต่หู้ค่ะก่อนนะคะนะก็กะคาได้ได้เป็นก้นตีอ่ำมออยู่หลายอ่าหนังหือพอได้เป็นโอ้ยก็โอ้ยสิพี่น้องเขานั่นในเขาก็คัดใจสิแลออกไล่สดจนตาอ่าเทียมจอยอ่าตั้งหูตั้งหันก็ว่าเออพวกซอยกันตื่นก็ว่ามังก็ในหู้น้ำก็พิษน้ำค่ะหู้เต้หู้วาวก้อยกำเฮ็ดจอมในนั้นนะพี่น้องค่ะเนาะเออจังว่าอ่าอันเฮาว่าอาโลหำสำหำจ้าค่ะนะค่ะมาดัดแทงคือว่าสำมันว่า อ่าเฮาในเด้ อ่า เมืองเอาผุยปังตะลาเออ เฮายำเข้ามาเยอะสาวสีสาวหาปัง อ่าลวดลาดจันนั่น อันอันอันจันในสำเขาเนี่ย เข้าเฮปากปองไงอ่ะเพราะสติวิริยะเฮามีเนี่ยเฮาดังตัวเฮาเขียนหนาวเนี่ยมันตึกสำมันเลยนิพพานฮะ การตลาเนี่ยมันใส่ว่าก้นผ่านก้นมีก้นหางซาหางหลีปียอมหอมเหม็น ปอมันสติอ่ามีเสแลมันหมอปีปักงักเป็ดอ่าเรื่องการโตสะโมหะอันใครเคยเปลี่ยนปอยังตัวเกาเจี๊ยบเออเกาเป็นทางเวียนเกาขันใจนะเกาทุกขยาตัวในได้ไปค่ะนี่ปันในตุกไกนะคะวะนะอันในภูมิไปหูปัญญาลงเขาอ่าปอเทาเมเกเขาเจ้า อ่าคนกูปอกกูเผาเขาคนมีตั้งหูเขาเจ้าในอ่ายามเป็นอ่าคายามถ่อมมาโอวาตาเขาเจ้าในคือเข้มที่เด็กค่ะ เออเขามาวนด้วยในค่ะเนาะเออเหมือนเจอนายสินนายทำอ่ะ อ๋อโลในหว่ากว่ากว่าเอาสินเขาไว้กว่า เผื่อมาเนี่ยอืม ตุกผุยผุยเกินก้อยค่ะเนาะอย่างสินอย่างไซ มาป้องขนาดเนาะอะโลก็ว่านะพวกก็มีเฮือนในมา อะโลในนาหมูก็เตาเป็ดก็เตาไก่ก็เตาเป็นขี้ไก่ขี้หมูละลายเป็นไรอ่ะว่าก็อยู่เฮือนในสูป้อมหมอด้วยนี่ในนั่นค่ะนะ <laughs> นายศิลนายศิลป้องให้ อ่าก็ไม่เฮาว่าในว่าออกว่าคณะสติในเฮาหลูมีแต่เสค่ะสองว่านายศิลปู่ศิลในเปิ้นห้องอันไหนค่ะเออก็ไม่ เออ ไอ้หลานไอ้หลานปู่สูกะอะไรละลายอะจูก็มีเฮือนไหน อารมณ์มันกะเลดังขึ้นดังขึ้นค่ะยาวหาปล่อยมาก่อนขี้ไหนขี้ไหน อันด้วยเสือชูป้อมหมดตัวยนอนในเฮือนในเย็นในโปหกโปห้าหมาหมดหมอกมอนน้ำกลมมอไล่ชูก็เนาะเฮากะหากู้โสแน่จ้าไรฮะกู้โสกู้สาหางพวกเหมือนจังไหนไหนตามกะหาเย้ามาเนี่ย อันนั้นมันไปเมียนค่ะนะเสียงดังนี่ปานในไกนะค่ะอ๋อคนมีศีลตาเฮาว่าเฮากับพึกตายในได้เปลี่ยนนังค่ะนะพี่น้องกันนะเฮากับพึกตายค่ะเฮาโกตายแฮเฮามีสตินั่นค่ะนะสติสติอันว่านั่นสติเนี่ยเป็นความไตเฮาค่ะเออพอเฮาค่ะกว่าเอาแก่งกันอ่าภาวนาล้มเขาล้มออกซื่อได้เนี่ยใส่กัดใจเย็นค่ะเนาะพี่น้องค่ะอันคำมาลัดในอย่าไปลงไปลืมเฮาคำมาปกซอยกันตื่นนังฮือตั้งหูตั้งหันเฮาค่ะอ่าออกว่าเย้าในเฮาได้ปรุงใส่ปรุงคอใครกินเนื้อก็ไรใครลาก็เลยมันใจค่ะ <laughs> เพราะยามเขาในศีลในธรรมอะไรลองลาก็ลองลาลองลาดลองเฮ็ดลองสร้างก็เดี๋ยวเลยมีสติตาสีค่ะสติในเฮาค่ะมีตาสีอย่าไปลวงไปลืมลองสติ เฮาค่ะในนั่นขนาดเนาะอันในก็พอเฮากวนในกาเปมีเงินคำอ่ากาเปเฮาอ่าห่างดีล่ะกาเปว่าเปิ้นยุกยองเฮาล่ะเพราะว่าเฮาคาสติเอาหลุดเอาร้อยกะเฮาคาเต ออกไล่สุดถ้าซื้อในเฮาเตลัดเตอ่าเตเป็นก้นตึกชวนเฮาว่าในก่อนในคาได้ไปใจค่ะเนาะคาได้เป็นหนึ่งครึ่งไว้ค่ะ อ่าข่าวหนึ่งครึ่งไว้ค่ะได้นะอ่าคาลีอายค่ะเพราะว่าคาลัดกะเล่มเมียนเนี่ยค่ะเป็นอ้อยก่อไว้ก่อนค่ะเพราะว่าเฮาค่ะเป็นคู่สอนลงเออผู้ตึกชวนเนาะในค่ะกูผิดค่ะเออจังว่านั่นน่ะป้อกูสติเฮาหลุดนั่นค่ะนะ เออเฮาเตลาดก็เฮาหลมีสติหลูเฮ็ดก็หลมีสติจึงว่าเฮายามเป็นนายศีลนายธรรมอ่าปู่ศีลปู่ธรรมเฮาซ้ำกะอ่าต้มไข่ไก่ว่าผักเนื้อว่าจังได๋โอ้เนื้อส้มอ่าตอดแห่เนื้อส้มลงบ่แหลงจังหังตอดแห่ในเปียมในถุงเฮาจังได๋ก็มันเรียบขนาดพี่น้อง <laughs> ก็จังได๋แหละเฮาใครกินน่ะในก็เออลูกๆหลานๆเอามาปั่นไก่เฮือนไก่หอไก่เฮือนอ่ะลูกหลานก็ซ้ำมีซ้ำมีสติซ้ำมอห่ำหมอวนปองกันน่ะเนาะอ๋อคนนอนจ้องเนี่ยอ่ามันใครกินเนื้อใครกินปลาเออใครกินปลาปิ้งเออไก่โคไก่ต้มอะไรเฮาหลหูให้เลยเฮ็ดเลี้ยงนั่นขนาดเนาะให้เขาว่าเออจังว่าใจมันเนาะ กำไหนความอ่าใจ ข้อความรัดเตว่าเออก็เป็นนายสินผู้สินเนาะมา <laughs> กำฮัดสั่งลูกหลานเอาตายแต่ใจเฮาซ้ำใครกินเนาะหันโตไก่ตัวอะไรอ่ามาขันก็ อ่ามังปอมาในนายสินเขาก็หลายเนี่ย พักเนื้อมาก็นี่ก็เอาสติหลุดกันนั่นขนาดนะมังก็มังก็ค่ะเนาะคำว่าหมดค่ะนะเอออันในขณะเฮาค่ะเพราะว่าเฮาอ่านกำศีลเนาะใน เฮาหลูมีสติเฮาหลูมีสติตาสิ สติอันว่านั่นในประมันยีบกำใจเฮากว่าได้ในเฮาคาอ่าเป็นก้นจัดใดปานใดเสมว่าเฮาคาโตอาสักเขาบ่สุดใน เฮามีสติยิบกำไว้ในตูในใจตั้งยำดีเฮานั่นในก็เฮาขัดได้กู้โสเตๆนะคะเนาะอันในลูกหลานเขาลูกหลานเขามาหลุมาตานก็ปอสุบยำกำกะก็ปูว่าปอเมมีศีลมีธรรมเออห้อยโฮเฮเออให้สูอยู่เลียหน้าหน้าเนี่ยมั่นใจขนาดเปิ้นป้อวิทยุค่ะลูกเปิ้นป้อไถเอาให้ลูกหลานเขาเลยตุ้ยเขาลูกให้สูอยู่เลียกำหน้าเนี่ยอ่ะมันห่อปันไผนั้นเมียวนั้นห่อปันไผนั้นปานั้นมาเนี่ยให้เปิ้นมีเจตนาแทงนั่นเนี่ยเฮาคารู้เลยว่าอ๋อสั่งเออสั่งสู้สั่งสาสั่งซอ กาเหตุการณ์ยันเมืองในก็เฮ็ดสังก็ต่อก็สังก็ขึ้นเมืองหนังสายเลือนก็ขึ้นตันสายวันก็ขึ้นเต็งสายยามดจกยาเสียงให้ไรกินเดืองดูเรื่องกาตั้งไรไปตั้งไรในเปิ้นฮักเปิ้นจมก้นสลาปากไปจื้อให้มีเมตตากรุณาให้อันตัวใจลูกเกาใจสั่งซ้อวันนี้ก็หลานเกาใจสั่งอ้อวันนี้ก็ก็อันดูต้านมานั่นให้ป้อไรนาการดีเสกำหน้าลาถังก็ยำกำสังก็มันปั้นสังก็แก่นกัดแขนกูลองลองหน้าสั่งอ้อลูกเออหลานเนอปนวันในเข้า เออเออให้ซูอยู่เลี้ยหน้าห้อยห้อย เออเออไว้ในมาในปนมีเงินถังก็อ้อกวนอันไหนหมอห้อหมอเปียวเตเขาติเมื่อหลูเมื่อต้านแห่งเขากวนเท่าในไปกินอ่าผืนป้อยอันอ่าหลวนดานเขาหลูในโกวาอะไรนั่นขนาดนะพี่น้องค่ะเอาข่าววันมันในลาดยาวกว่าอีกนึงในค่ะเนาะสั่งซื้อว่าถุงเมียนอ่าใส่อยู่บ่ไหนก็เลยก็เชฟพันค่ะนะเอาค่ะพี่น้องค่ะมีหนังไหนก็ค่ะพี่น้องค่ะ